สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนหน้าจอ iPhone X นะครับ อันนี้เครื่องปกติเลยนะครับ อันนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ อันนี้ ที่ลูกค้ามาเปลี่ยนเกิดจากตัวนี้ครับ ตัวทัชสกรีนนะครับ อันนี้เรียกว่าทัชสกรีนเพี้ยนนะครับ ก็ตัวทัชสกรีนเพี้ยน อันนี้ก็มีอยู่2แบบนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนจอใหม่เลย หรือว่าเราจะ เปลี่ยนทัชสกรีนได้ เพราะว่าตัว iPhone X เนี่ยมีทัชสกรีนแยกนะครับ แต่ว่าต้องมาทำ ลอกกระจกแล้วก็เปลี่ยนทัชสกรีน ซึ่งความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวกระจกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมนัดลูกค้าไว้ชั่วโมงหนึ่งผมลอกทัชไม่น่าจะทันนะครับ เดี๋ยวผม turn จอเป็นจอแท้นะครับ แล้วก็คิดราคาลอกกระจกไปนะครับ ส่วนตัวจอนี้ผมจะเก็บไว้ทำทีหลังนะครับ เพื่อประหยัดเวลากับลูกค้านะครับ ปกติลอกจะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับ ลอกกระจกรุ่นนี้ ลอกทัชรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ร้านผมตอนนี้ยังไม่มีเครื่องอัดขอบที่เร็วกว่านี้นะครับ อัดขอบตัวหนึ่งก็ประมาณ40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ขอบคืออะไร ขอบคือตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่ากระจกรุ่นนี้ จะมาไม่มาพร้อมขอบนะครับ จะมาเป็นแบบ กระจกแล้วก็มาอัดขอบทีหลังนะครับ ถ้าอัดไม่นานเนี่ยมันจะทำให้ขอบเด้งขอบหลุดนะครับ ตัวนี้ก็ ประหยัดเวลาให้ลูกค้าไปเลย เดี๋ยวเรามาเทสตัวระบบอื่นนะครับ ก็จะเป็นกล้องนะครับ อันนี้กล้องก็ปกตินะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Face ID นะครับ ตรงแถวกลางทัชไม่ค่อยได้นะครับ โอเค ก็ทำงาน ปกตินะครับ ปกติ อันนี้เป็นฟังก์ชัน Two Tone นะครับ ถ้าเปลี่ยนจอใหม่เนี่ย ฟังก์ชัน Two Tone ไม่มานะครับ ถึงย้ายตัวกล้องมาแล้วก็ไม่มานะครับ ส่วนตัวที่เปลี่ยนแพรเซนเซอร์มาก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ของเดิมนะครับ ก็ต้องเอามาซ่อมเอามาทำนะครับ แล้วก็ตัว โน้ตนะครับนี่ที่ลูกค้าส่งคลิปมาให้ผมดูนะครับ ก็ลองวาด ก็ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ แถวกลางเป็นทั้งแถวเลย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวทัชสกรีนดูก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวจอดูก่อน เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไปได้อยู่2อย่างนะครับ ไม่ตัวนี้ตัวทัชสกรีนเสียก็ตัวแพรชิ้นบนนี้นะครับ มีปัญหาก็เดี๋ยวผมเก็บไว้ซ่อมเองดีกว่านะครับ อันนี้ บางทีเปลี่ยนทัชไปไม่จบนะครับ ก็เข้าเนื้ออีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมตี turn เข้ามาให้ราคาลอกกระจกเลย ตัวนี้จะลอกกระจกนะครับ คิดราคาลอกกระจก ก็อันนี้ก็มีรอยตูดชาร์จนะ มีรอยอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นรอยลูกค้าเสียบชาร์จแบตนะครับ มีรอย อันนี้เดิมๆเลยนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ ซีลแน่นๆเลย นี่เป็นซีลแน่นๆเลย โอ้ เคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ อันนี้เคยเปลี่ยนจอมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นจอแท้เหมือนกันนะครับ ต้องดูข้างในก่อน อันนี้จะเป็นมีรอยปั๊มมานะครับ ดูจอผมนะครับ ก็เหมือนกันทุก รายละเอียดเลยนะครับ จอแท้ก็แลกจอแท้ไปเลย อันนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงนะครับ นึกว่าเครื่องไม่เคยแกะนะครับ อันนี้เคยซ่อมมาแล้ว นี้ผมก็จะระวังตัวในส่วนของ Face ID นะครับ ตัวนี้ถ้าโดนน้ำยาโดนน้ำอะไรพังเลยนะครับ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ส่วนใหญ่เครื่องที่แบบโดนน้ำมาแต่ว่ายังไม่เสียนะ ลูกค้าเอาไปถ่ายในน้ำอะไรเงี้ย มันยังไม่เสียเลยนะครับ แต่ว่าใช้ไปสักระยะนึงแล้วเกิดอาการกล้อง จับโฟกัสไม่ได้นะครับถ่ายบุคคลกล้องหน้าไม่ได้ก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้น้ำมาซึมเข้ามาเข้าตัวนี้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับมือห้าม โดนได้นะครับแต่ว่าห้ามแบบมีคราบน้ำไปโดนจะเสียง่ายมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าตัวดอทนะครับ เม็ดกระจกแก้วตัวนี้ต้องระวังนิดนึงอันนี้จะเป็นในส่วนของการจับโฟกัสจับหน้าครับ ก็แพ้กล้องหน้าเนี่ย ก็สำคัญนะครับถ้าขาดไปก็ลำโพงไม่ได้ยินนะครับ Face ID ก็ไม่ทำงานนะครับตัวนี้ ปิดเครื่องก่อนนะครับ จอไม่ค่อยดีแล้วมั้งเดี๋ยวลองดูกัน ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเทิร์นแล้วจอนี้ใช้งานไม่ได้ผมก็เข้าเนื้อนะครับตัวนี้ ก็ลองเทิร์นดูนะครับ ปกติเขาจะตีเป็นเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจอใหม่เลยก็มีงานเทียมงานแท้อันนี้ผมก็ลดให้นะครับราคาเทิร์นเข้ามาก็ลดให้นะ แต่ปกติชอบเอาแบบเดิมๆมากกว่านะครับ นี้ไม่ได้ใส่ Face ID นะครับแล้วก็ตัวข้อมูลน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวดูข้อกันนะครับว่าทำไมเปิดนานนะครับอันนี้เด้งไปแล้วหนึ่งทีก็คือ หาแพรกล้องหน้าไม่เจอนะครับ ทำให้ขึ้นฟ้องว่าเนี่ย Face ID ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลยนานนะครับ กดไม่ค่อยได้นะครับ ต้องขยับนิดนึง มาดูกันนะครับ ก็ข้อมูลก็ประมาณสัก 90 น่าจะประมาณ 90 กว่าจิกนะครับเนี่ยพอดี โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทสในส่วนของหน้าจอตัวใหม่ดูนะครับ แต่ผมลองแล้วนะครับ เมื่อวานก็ลองมาแล้ว เดี๋ยวประกอบเลยดีกว่านะครับ ประกอบไปเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ ในการเปลี่ยนจอนะครับ ว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ มันยังใช้ทูโทนได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าจอของผมนะครับ ทำตัวนี้เป็นจอแท้บิวใหม่นะครับ ก็คือเป็นจอแท้ที่ตัวทัชสกรีนเสียหรือไม่ก็เปลี่ยนแค่กระจกนอก แต่ว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนแค่กระจกนอกนะ ทัชเดิมๆเลย ก็ถ้าไม่ตกแตกไม่โดนน้ำก็ใช้ได้นานนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะใส่ตะแกรงให้ใหม่เลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะเก็บกาวเก่านะครับ เดี๋ยวจะใส่กาวใหม่เลย อันนี้เป็นกาวกันละอองน้ำกันฝุ่นนะครับ ผมเอาออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ตัวใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวเก่าก็เหนียวเหนียวอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะ ใช้งานมานานแล้ว รุ่นนี้ก็น่าจะประมาณ3ปีแล้วนะ 2-3 ปี น่าจะเกินแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสจอดูก่อนนะครับ ว่าตัวทัชสกรีนเนี้ย มันใช้งานได้อยู่ไหม พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันยังทำงานอยู่ไหมครับไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นที่บอร์ดก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นที่จอนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นี้ เป็นที่จอนะครับ ไม่ได้เป็นที่บอร์ด ว่าเครื่องไม่มีรอยตกหล่นไม่มี โดนน้ำเลยนะอยู่ดีๆก็เป็น แบตหมดเร็วนะ แบตเริ่มน่าจะเสื่อมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวโน้ตกันดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของเมื่อกี้นะครับ แน่นอนครับ จอใหม่มันต้องใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ชัวร์ 100% นะครับว่าจออาจจะไม่ได้เสีย อาจจะเป็นที่บอร์ดทางที่ดีก็เอามาเช็ค ผมก็จะประเมินราคาก่อนนะครับ ก็อย่างนี้ผมก็ประเมินราคาซ่อมจอดูก่อน ถ้ามันไม่เสีย ถ้าจอมันไม่ได้เสีย ผมก็มีบอร์ดลองนะครับ เอาบอร์ดจอเนี้ยไปให้ลองอีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ก็อาจจะเป็นที่ตัวเมนบอร์ด ผมก็จะโทรไปแจ้งลูกค้าก่อนว่าบอร์ดมีปัญหานะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของ 3D นะครับ 3D ใช้ได้นะครับ 3D ก็ในส่วนของตัว True Tone นะครับ ที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เนี่ยครับ นี่ผมใส่แพ้กล้องหน้าแล้วนะ นี่ยังไม่มานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวที่เก็บค่ามันไม่ได้อยู่ที่มันอยู่ที่จอด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเก็บค่าข้อมูลต่างๆนะครับ ยิ่ง iPhone 11 ขึ้นไปนะครับ หลังจาก iPhone X เนี่ยขึ้นไปเนี่ย ถ้าไม่ได้ย้ายตัวเนี้ย มันจะเด้งแจ้งเตือนเลยว่าจอนี้เป็นจอแท้ไหม ถึงเอาจอแท้ถอดจากอีกเครื่องนึงมาใส่ก็เด้งนะครับ ต้องย้ายชิปตัวนี้ ก็การทำมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงและราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว เราย้าย True Tone ก่อน ถ้า True Tone อ่ะย้ายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแบบตัวเก็บเขียนค่านี่ต้อง ย้ายตัวชิป IC เลย iPhone X ก็ยังย้ายได้อยู่นะครับ ไม่เด้งแจ้งเตือน ก็ก๊อปค่ามาใส่จอนี้นะครับ นี้จะมีค่าอยู่แล้ว ถ้ามีค่าอยู่แล้วอ่ะ แปลว่าจอตัวเนี้ยผมไม่ได้เปลี่ยนตัวทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ก็เลยยังมีค่าจอเก่านะครับ กับเครื่องเก่านะครับ ถ้าตัวที่เปลี่ยนทัชสกรีนก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยครับ ตรงนี้จะโล่งๆเลย แต่ว่าเขียนก๊อปตัวใหม่มาใส่มันก็จะเปลี่ยนค่าไป ค่ามันถึงจะขึ้นนะครับ โอเค นี้ผมก็มั่นใจแล้วว่ามาแน่ ประกอบเลย อันนี้ประกอบเลย อันนี้แกะง่ายนะครับ เพราะว่าเคยแกะมาแล้วนะครับ แต่ว่าซีลกาวก็ยังเป็นซีลแบบเดิมๆ มันก็ยังเหนียวอยู่นะ มันก็ยังงัดยากอยู่นิดนึง แต่ตรงแพรกล้องหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยแพรกล้องหน้าเนี่ยก็ แกะออกง่ายเลย เพราะว่าเคยแกะแล้วนะครับ ปกติต้องวางบนความร้อนนะครับ ต้องใช้ความร้อนแกะ สังเกตนะครับ ผมจะไม่ยุ่งกับตัวนี้เลย เป็นตัวอันตรายนะครับ น้ำมันซึมเข้าไป กันน้ำได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ตรงที่เราไม่ต้องแกะหรอก ตรงเนี้ยมันซึมเข้าไปได้นะครับ ตรงลำโพงนะ ซึมเข้าไป ถึงผมไม่ได้แกะ แต่ว่าลูกค้า ใช้งานไปนานๆนะครับ กาวพวกนี้มันมีความเสื่อมนะครับ แรกๆอาจจะเห็นผลนะครับ หลังๆก็ เริ่มเสื่อมแล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามัน ยังกันน้ำได้อยู่หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่นะครับ น้ำเข้าเครื่องศูนย์ไม่ได้รับประกันให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เข้าไปเช็คได้เลย โอเค อันนี้จะเป็นวอยรับประกันจากทางร้านนะครับ ไม่ตกแตกไม่โดนน้ำนะครับ ทัชเพี้ยนเอามาเคลมได้เลย แต่ว่าถ้าจอแตก มี รอยจอนอกไม่แตก แต่ว่ามีเส้นเขียวขึ้นมา เส้นม่วงขึ้นมานะครับ เป็นเส้นตรงอย่างนี้ เกิดจากการตกกระแทก อันนี้ผมไม่ได้รับเคลมให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชัน Two Tone นะครับว่าขึ้นหรือยังนะครับ ดูฟังก์ชัน Two Tone นะครับ อันนี้ย้ายมาแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ย้ายมาแต่เปลี่ยนจอแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายก็ไม่มานะครับ จอเทียมก็ทำได้นะครับ จอเทียมงานเทียบแท้นะครับทำได้นะครับ จอที่เป็น OLED ที่เขียนค่า IC ได้ ตอนนี้ก็ทำได้แล้วนะครับ ถ้าเครื่องไหนเปลี่ยนตัวหน้าจอมาแล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ผมจะใช้คอมเขียนอีกทีหนึ่งนะครับ เขียนจากค่า ดึง ค่าเข้าคอมแล้วก็เขียนที่จออีกทีนึง แป๊บนึง 5 นาที ก็เดี๋ยวผมจะเทสทุกฟังก์ชันให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ตัวสแกนหน้าใช้ได้นะ เพราะว่าผมเมื่อกี้ได้ล็อกไว้อยู่แล้ว กล้องนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ